ท่านผู้ชมครับ ได้เกิดเหตุคนร้าย มันก็คนไม่ดีเนาะ เข้าไปงัด เอาตู้บริจาคที่วัดสวรรค์นิเวศ นะ โอ้ งัดครั้งเดียวมันไม่ว่า มันงัดตั้ง3 ครั้งนะครับ เอาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ฝากหน่อย เพราะทางเจ้าอาวาสเขาก็เอือมลาแล้ว นะครับ เข้าไปได้ยังไงอ่ะงัดกัน3 ครั้งนะครับ โอ้3 หน ก็จับไม่ได้ แต่เงินก็ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เงิน มันก็คงไม่มากอ่ะ มันก็ได้ทีละเล็กละน้อย มันก็จะเอาไปซื้อยามาเสพ ไปเที่ยวไปเตะกัน
มันหันแล้วไง
อันนี้งัดมา3 รอบ ทางเจ้าอาวาสเขาก็บอกว่า ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราว
ขนาดเรา
แต่ไม่เอาเรื่องมันก็ไม่ได้เนาะ เหตุเกิดนี้ก็เปิดเผยขึ้น ช่วงเช้าวันนี้เองครับ ที่วัดสวรรค์นิเวศ ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นะ ทางเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลทุ่งกวาว
ห้อง
เจ้าอาวาสวัดสวรรค์นิเวศ ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ได้มีคนร้าย
ชุดห้อง
เข้าไป ย่องเข้าไป แอบไปงัดแงะเอาตู้บริจาคในพื้นที่ ที่อยู่ในถ้ำ พญานาคราช วัดสวรรค์นิเวศนี่เขาสวยนะครับ มีถ้ำพญานาคราชแล้วก็มีตู้บริจาคอยู่3 ตู้ นะ บุคคลดังกล่าวนะครับ ซึ่งได้ นำเอากล้องวงจรปิดมาดู ก็เนี่ยตามที่เห็นนะครับ ตัวร่างสูงๆเนี่ย นะ เวลาตีสอง โน่นนะครับตั้งแต่ วันที่25 26 27โอ้3 วันติดกันเลยครับ มันเข้ามาเอาเนี่ย เพราะว่าทางเณรทางอะไรเขาก็ไม่ได้เอะใจเนาะ
ก้นห้องบุญ
พอดึกแล้วเขาก็ไม่ลงมา และอีกอย่างหนึ่ง ทาง
จำชุดห้อง
วัด ทาง อะไรอะ ที่ เอาตู้บริจาคไว้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ล็อกกุญแจไม่ได้อะไรครับ
บ่แม่นกระเทยเนี่ย
นะ เข้าไปก็ ไปงัดเอาเลย เงินเขาก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยนับ นะ จะมากจะน้อยครั้งแรกน่าจะได้เยอะนะ เนาะ ครั้งที่สองนี่ก็น่าจะ น้อยหน่อยครั้งที่สามก็น้อยหน่อย นะ อันนี้ทางเจ้าวาดเขาก็บอกว่า ฝากบอกญาติโยมด้วย ใครเห็นลักษณะเนี้ย ตามในกล้องวงจรปิดเนี่ย ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย นะ เอ๊ะแต่ไม่แจ้งความอะเนาะ ทางเจ้าวาดเขาบอกไม่ได้แจ้งความ
อยากให้ทำเปิดขนาดนี้
ต้องแจ้งความไว้ก่อนครับ
เกิดมีใครปีหลับ
นะ ทางตำรวจก็ไปดูหน่อยครับแจ้งไม่แจ้งก็ไปดูหน่อย งัดแงะแบบนี้
แปด
มันก็ไม่ไหวอ่ะเนาะ
เปิดไฟโทรศัพท์
ไม่ไหวจริงๆไม่ก็วัดอื่นอีก
ไฟโทรศัพท์
ถ้าจะหากินกันแบบนี้มันก็ สบายสบายอ่ะกินง่ายเกินไป นะ อ่ะ ใครพบใครเห็นก็ กระซิบบอกตำรวจหน่อย อันนี้ที่วัดสวรรค์นิเวศ เจอมา3 ครั้งติดติดกันครับ งัดเอาตู้บริจาค
ลบ
งัดเอาเงินในตู้บริจาคไปครับ
อะไร เกมมัน